ช่วยด้วยช่วยการด้วย โอ้ย ตอนนี้ซอมบี้บุกแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งสติดีๆ โอ้ไม่นะหมาบ้ามาแล้วซอมบี้หมาบ้าตายซะ ตอนนี้ก็มันดูเหมือนว่าจะเช้าแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อนเป็นไงบ้าง เพื่อนบ้าแล้วเนี่ย โอ้ยเชี่ยเพื่อนกูกลายเป็นซอมบี้ โอ้ไม่นะซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมือง ไปหมดเลยบ้านเราอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้เราเจอที่ปลอดภัยแล้วทุกคนผมเข้าไปอยู่ในนั้นก่อน เย่โอ้โหเรือลากลากตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องหาหาอาวุธก่อน ตอนนี้ผมเจออาวุธแล้ว อุ้ยเสียงดังขนาดนี้ซอมบี้จะตื่นไหมเนี่ย เอากระสุนด้วยแหละ เอ๊ะคุณผมชักปืนมา เฮ้ยผมเจอเพื่อนผมแล้วแต่ว่าเพื่อนผมมีรอยกัดด้วย